สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nicha.tarot นะคะ วันนี้เป็นข้อความจากสายลม เขาบอกว่าความรักก็เปรียบดังสายลม มองไม่เห็นแต่เราสามารถรู้สึก และสัมผัสได้ด้วยใจของเรานะคะ เราจะได้รับความรักที่ดีจากคนที่มองเห็นเราได้ยินเรา และเข้าใจเรา และพร้อมที่จะชื่นชมและสนับสนุน แม้ในยามที่เรามีทั้งความสุขและความทุกข์ สายลมแห่งความรักคือใครสักคนหนึ่งที่เขาจะมีความสม่ำเสมอ สื่อสารกับคุณอย่างชัดเจน และพร้อมที่จะสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัย พื้นที่ที่สงบเพื่อรักษาความรักและรักษาพลังงานหัวใจของคุณให้เติบโต และส่องแสงเปล่งประกายไปด้วยกัน วันนี้เป็นพลังงานของสายลมแห่งความรักที่พัดพาเอาความรักและพลังงานดีๆมาให้คุณนะคะ วันนี้มาพร้อมกับไพ่ Oracle Power พลังที่แท้จริง คือการที่เรากล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะ กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่ต้องการ Intention เจตนา Number one ขอให้รู้ว่าคนที่คุณจะให้ความสำคัญมากที่สุด นั่นคือความรู้สึกของตัวคุณเองต้องมาอันดับหนึ่งนะคะ ที่ที่ใช่ ที่ที่เต็มไปด้วยความรักที่ตรงนั้นจะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นและสบายใจนะคะ อีกหนึ่งข้อความ Energy ค่ะ จงปกป้องพลังงานของคุณ ให้อยู่ในความสมดุล อย่าให้พลังงานของคุณตก หากคุณไปอยู่ที่ไหนแล้ว ที่ตรงนั้นเหมือนคุณรู้สึกถูกดูดพลังออกไป พาตัวเองออกมาในพื้นที่ที่ปลอดภัย รักษาพลังงานของคุณไว้นะคะ รักษาพลังงานของคุณ ให้ความรักหมุนเวียนอยู่ในหัวใจของคุณ วันนี้เป็นข้อความจากสายลม รักษาพลังงานความรักของคุณไว้ สบายสบายผ่อนคลาย วันนี้ให้พี่ไพ่ส่งพลังของความสบายใจใดคะที่จะพัดพาเข้ามาในชีวิตของคุณ โอ้ วันนี้เป็น Ace of Wands สิ่งที่จักรวาลกำลังจะส่งความสำเร็จโอกาสใหม่ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้เริ่มงานใหม่ สิ่งที่จักรวาลส่งมาให้คุณนั้น มันจะตรงกับหัวใจของคุณ พร้อมเปิดโอกาสต้อนรับสิ่งใหม่ๆ ความ โชคดีมีสุข และความสำเร็จกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แปดไม้ จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว เตรียมรอรับพลังงานของโอกาสใหม่ได้เลยนะคะ วันนี้สิ่งไหนอีกคะ ที่จะส่งความรักถึงคุณ พี่ไพ่จะส่งความรักใดถึงคุณคะ อันนี้กลับด้าน Ten of Cup 10 ถ้วย ส่งความสุข 10 ถ้วยให้คุณ ความสบายใจ ความผ่อนคลาย พื้นที่ที่ปลอดภัย คนที่สม่ำเสมอ และรักคุณ มองเห็นคุณ เข้าใจคุณ และมีคุณผู้เดียวอยู่ในหัวใจ 10 ถ้วยที่คุณจะได้รับความสุขและความสบายใจ เป็นพลังงานของสายรุ้งงดงาม ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยพลังงานของความสุขและความสบายใจนะคะ Ace of Swords หนึ่งดาบ สิ่งที่คุณคิดไว้ คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงและคุณมีพลังมากพอที่จะกล้าปฏิเสธ และพร้อมที่จะเริ่มโอกาสใหม่ๆ ความคิดที่คุณคิดไว้ จักรวาลจะส่งมอบโอกาสใหม่มาให้คุณ ขอให้มั่นใจในสิ่งที่พลังรักในหัวใจคุณมีนะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณจะอยู่ในพื้นที่ของความสุขและความสบายใจ สายลมพัดสิ่งใดมาให้คุณอีกคะ 10 เหรียญค่ะ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ คนที่อยู่รายล้อมรอบๆตัวคุณล้วนเป็นผู้คนที่รักคุณ คุณถูกรัก และคุณถูกอ้อมล้อมไปด้วยพลังงานที่ดี พื้นที่ที่ปลอดภัยอบอุ่น 10 ถ้วย 10 เหรียญเป็นพลังงานของคุณนะคะ 10 ถ้วย 10 เหรียญ Ace of Cup ความสุขหนึ่งถ้วย ที่คุณจะได้รับสายลมแห่งความรักส่งพลังงานของความสบายใจ ความสดชื่น แจ่มใสเบิกบาน พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่เต็มหัวใจของคุณอิ่มฟูและเต็มพร้อมสำหรับความรักของคุณ ใครคนนั้นคือ King of Pentacles เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ ขอให้มั่นใจ เขาได้ยินคุณ เขาเห็นคุณ และเขาเข้าใจคุณเสมอ เป็นพลังงานของความรักความอบอุ่น จงสม่ำเสมอ ความรักเป็นเหมือนสายลม ต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน คุณก็จะสามารถรู้สึกและสัมผัสได้ด้วยหัวใจของคุณนะคะ อยู่ที่ไหนคุณก็จะเจอและสัมผัสกับความรักเสมอๆ ใต้สำรับเป็น King of Cup คนที่เขาโฟกัส และเข้าใจคุณ เข้าใจตัวเอง เพราะเขารู้หัวใจเขาดีว่าเขามีเพียงคุณนะคะ พลังงานของ King of Cup King of Pentacles 10 ถ้วย 10 เหรียญ และ Ace of Cup ความสุขจัดเต็มให้คุณนะคะ ความสุขของคุณเต็มไปด้วยพลังงานของความรักและความสบายใจ วันนี้ให้ Number of God ส่งข้อความย้ำเตือนพลังงานถึงคุณนะคะ พลังงานของคุณคือสิ่งใดคะ Number of God โอ้ 098 ชีวิตที่มีชัยชนะเหนือความตาย 34 จงมองหาประตูแห่งความบริสุทธิ์ อีกหนึ่งข้อความนะคะ 9 ความซื่อสัตย์เป็นโล่กำบังที่เข้มแข็ง ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อหัวใจของตัวเอง ความรักที่คุณมีคือพลังงานดีๆ ที่สมดังปรารถนา มั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ พูนสุขสมดังปรารถนานะคะ รักษาพลังงานความรักของคุณไว้ให้ดี คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกและคุณมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะคะ นิชา ส่งพลังงานดีๆ นี้ถึงคุณนะคะ เลิฟๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ